โดยในวันแรกของการเข้าทำงานของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ก็ได้ประกาศนะคะที่จะเดินหน้าขับเคลื่อนนโยบายเร่งด่วนในหลายด้านด้วยกันทั้งการลดค่าครองชีพนะคะการแก้ปัญหาราคาสินค้าเกษตรปัญหาส่งออกรับมือกับบาทแข็งรวมไปถึงการขยายตลาดใหม่ๆนะคะซึ่งก็เน้นย้ำค่ะว่าจะต้องได้เห็นผลลัพธ์อย่างเป็นรูปธรรมภายใน4 เดือนค่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ระบุว่านโยบายในรายละเอียดนะคะก็ต้องรอให้ นายกรัฐมนตรีแถลงนโยบายต่อรัฐสภาในสัปดาห์หน้าก่อนนะคะแต่สิ่งสำคัญคือต้องสร้างความสมดุลระหว่างผู้ประกอบการและผู้บริโภคทั้งภายในและต่างประเทศโดยมีในหลายประเด็นนะคะที่กระทรวงพาณิชย์จะต้องเร่งเข้ามาดูแลทั้งปัญหาสินค้าเกษตรราคาตกต่ำการเจรจาการค้าระหว่างประเทศรวมถึงการค้าชายแดนไทยกัมพูชาซึ่งมีความตั้งใจที่จะเข้ามาดูแลเป็นพิเศษนะคะเพราะว่ากระทบต่อทั้งผู้ส่งออกและผู้ประกอบการในพื้นที่รวมไปถึงปัญหาเงินบาทที่แข็งค่าโดยเน้นย้ำว่าในช่วง 4 เดือนนี้จะต้องได้เห็นผลงานอย่างเป็นรูปธรรมแน่นอนตามนโยบาย Quick Win และ Quick Big Win ของนายกรัฐมนตรีค่ะ
ตามหลักของท่านนายกรัฐมนตรีและท่านรองนายกเอกนิติซึ่งเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจเราต้องการที่จะมีเรื่องที่ออกมาอย่างรวดเร็วก็คือ Quick Win แล้วก็ Quick Big Win สำหรับในการ วางรากฐานสำหรับอนาคต
นอกจากกำลังซื้อที่แผ่วลงนะคะยังเห็นสัญญาณการขยายตัวของการส่งออกที่ชะลอลงจากมาตรการภาษีของสหรัฐด้วยโดยการส่งออกของไทยในช่วงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมามีมูลค่ากว่า 27,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะซึ่งยังคงขยายตัวต่อเนื่องเป็นเดือนที่ 14 แต่ว่าการขยายตัวเป็นไปในอัตราที่ชะลอลงค่ะส่วนในช่วง 4 เดือนที่เหลือของปีสำนักงานนโยบายและยุทธศาสตร์การค้าก็คาดว่าการส่งออกจะขยายตัวในอัตราที่ชะลอลงเช่นเดียวกันนะคะจากการค้าชายแดนที่ยังยืดเยื้อการเร่งส่งออกข้าวของอินเดียเศรษฐกิจสหรัฐที่ชะลอตัวรวมไปถึงเงินบาทที่แข็งค่าซึ่งกดดันผู้ส่งออกไทยในช่วงที่เหลือของปีขณะที่ผู้ประกอบการอยากจะให้สนับสนุนสินค้าไทยอย่างจริงจังนะคะโดยมองว่าแค่มาตรการควิกวินอาจไม่พอค่ะ
ผมคิดว่าเราใช้ค่า Quick Win เนี่ย มานานมากแล้วครับ เรา เหมือนเรากินพารามาประจำครับ กินจนมันเริ่มดื้อยาแล้ว ดังนั้น มัน Quick Win นี้อาจจะหายากหน่อยทุกวันนี้มันต้องปรับเชิงโครงสร้างแบบอย่างจริงจริงจัง
ตอนนี้เราเริ่มโดน คู่แข่งของเราคือเวียดนามเนี่ย ไล่บี้มาแล้วแล้วหลายๆสินค้าเนี่ยเริ่มแซงเราไปแล้วด้วยนะฮะคือเนื่องจากว่าเขาเนี่ยได้รับการสนับสนุนจากทางรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นข้าวหรือของผมเองเนี่ยผมทำน้ำปลาเนี่ย คือรัฐก็สนับสนุนให้เหมือนกันขณะที่ของเราเนี่ยเราต้องอยู่ด้วยตัวเองไปแข่งขันกับตัวเองกับ ของต่างชาติซึ่งมีรัฐบาลสนับสนุนมันทำให้เวลาเราไปเนี่ยเราเหนื่อยค่อนข้างจะเหนื่อยแล้วแรงเงินทุนเราไม่สามารถสู้ได้แล้วก็ ผมอยากให้เนี่ยทางรัฐบาลเนี่ยคุณอาจจะต้อง มานั่งวิเคราะห์นิดหนึ่งว่าธุรกิจไหนเป็นธุรกิจหลักของประเทศที่คุณควรจะสนับสนุนเพื่อให้เขาเนี่ยไปเติบโต ในตลาดโลกได้
คุณพิมพิมลคุณจีและชะตาคะหลังจากที่ได้มีการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาเรียบร้อยแล้วนะคะหลังจากนั้นในวันที่ 1 ตุลาคมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์จะมีการเดินทางมามอบนโยบายอย่างเป็นทางการต่อผู้บริหารกระทรวงพาณิชย์อีกครั้งหนึ่งนะคะซึ่งจะต้องจับตาต่อไปค่ะว่าจะมีนโยบายใดบ้างที่จะสามารถผลักดันออกมาให้ได้ทันภายใน 4 เดือนนี้